เจื้อน ที่เจื้อนพินมานั่นน่ะ <laughs> มัน complete แล้วครับ มัน energy มัน energon มัน absolutely คุณน่ะจับรหัสได้ ผมจะบอกให้ แต่คุณไม่รู้เท่านั้นเองว่าเนี่ยมันคือรหัสของคุณไอ้คนที่เขาบอกเข้าใจผมอ่ะหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนารั่วมั่วกาวเพี้ยนไปรบ ไม่ขายให้แล้วนะ กาก อะไรกันเกรียน เพี้ยนมันมีคำหนึ่งอ่ะแป๊ก นั่นแหละ มันก็จะเป็นภาษาเขา แต่สิ่งที่เจื้อนพินมาเนี่ย เจื้อนรู้หมดเลยว่าเหมือนจัดผลแก้นพันนี่ก่อนปะสิ่งที่ผมนำเสนออยู่มันเป็นเรื่องของประเสียนกับประแส แล้วก็แจ่วฮ้อนครสอนเนี่ยดูหม้อแจ่วฮ้อนเห็นไหม